เลขเขาน่ารักจังเลยนะ
ป้าตือครับ
ค่ะ
เมนูที่บวกกันแล้วต่อให้เป็น2หลักแต่เอา2หลักนั้นมาบวกกันน่ะ ได้เลขคี่อาจารย์บอกว่าจะขายดีกว่าดูเมนูที่ขายดีสุดในร้านก็ได้ครับ
จริงหรือเปล่า นะมาดู
สุด
ป้าคือตัวป้า
เท่าไหร่คะอันนี้ตัวนี้เท่าไหร่
คือถ้าอร่อยพี่ห่อหนูกลับบ้านก็ได
นี่
้
นี่ไงนี่ไง
ไม่เคยรู้แต่ว่าแบบว่าก็ตั้งไปอย่างเงี้ยก็มันคือแบบว่า
เนี่ย
เราทำร้านค้าเราต้องจ่ายภาษีแวตง่ายเราก็ต้องแบบว่าเราก็บวกไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยบาทเดียว
เอากำไรนิดเดียว ดูดิ
แต่ความเป็นจริงตัวเลขเนี่ยเขาบอกราคาขายเลขคี่มักจะมีโอกาสขายดีกว่าเลขคู่
อ๋อเหรอ
ค่ะนี่สถิติเก็บมาแล้วแล้วโต๊ะเนี่ยโต๊ะถ้าลงเลขคี่ก็จะขายดีกว่าลงเลขคู่
มีโอกาสมีโอกาส
เราบูชาหลวงพ่อเรียบไว้จริงๆอันนี้พูดตรงๆว่าคือจริงๆตอนแรกมาคือเราพอเปิดตรงนี้ใช่ป่ะเราก็ไหว้ศาลพระภูมิตรงนี้
ค่ะ
แต่พอว่าเปิดตรงนู้นตรงนั้นน่ะเราตั้งใจจะให้คนมาเหมือนกับเวลาฝนตกอ่ะก็มาเข้ามาหลบฝนในนั้นนั่งรอปรากฏว่าพอนั่งรอ
ค่ะ มานั่งรอก่อน
เราก็แบบอยากให้คนกินให้เรียบ
มาไว้ตรงนี้
ป้าแต่มีคนเมาส์กันว่าคืนหนึ่งของป้าตรงเนี้ยได้ประมาณคืนละล้านกว่าบาท ป้าว่ายังไง
ไม่จริงค่ะขอเถียงไม่ใช่ได้คืนละล้านค่ะคืนละ4 ล้านค่ะ
โอ้ย
มันต้องอย่างนี้
ป้าขา
4 ล้านไม่ใช่บาทเลยนะคะ4 ล้านเหรียญค่ะ เนี่ยรู้เปล่าว่าทรัมป์เนี่ยออเดอร์ไปกินที่ White House ตลอด
เออ
ทุกวันวันไหนถ้าไม่ส่งไปที่
เอาละ
White House นี่คือโกรธ
นี่ไงชอบมาก
คือ ทำราชการไม่ได้เลยอ่ะรัฐบาลสหรัฐอ่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับติดตามรายการทั้ง2รายการของเราเลยทั้งกินอยู่ดีและบุญบารมีทางช่อง
บุญบารมี
BestOfLuck Channel ครับซึ่งเราจะ on air ทุกสัปดาห์ให้ทุกคนได้รู้